ห้า สถานะที่ต้องรู้ ผ่านหรือไม่ผ่านดูยังไง เดี๋ยวในคลิปนี้มีคำตอบและคำอธิบายที่ชัดเจนเลยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีพ่อพี่แม่ป้าทุกคนนะครับ วันนี้กลับมาพบกับผมนายเอกคนเดิมนะครับสำหรับสาระความรู้ข่าวสารดีๆแบบนี้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามพวกเราเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ และถ้าท่านเห็นว่าคลิปข่าวสารนี้เป็นประโยชน์ ก็ฝากกดแชร์ออกไปและฝากกดไลค์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนายเอกด้วยนะครับ สวัสดีครับพ่อพี่แม่ป้าทุกคนนะครับสำหรับวันนี้นะครับมาพบกับช่องนายเอก ข่าวบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ บัตรคนจน สิทธิประโยชน์เพื่อปวงชนประชาชนชาวไทยทุกคนนะครับ และข่าวสารจากทางรัฐบาลด้วยนะครับ ล่าสุดวันนี้ช่วงเย็นๆกันแล้วนะครับ วันที่ สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับเดี๋ยววันนี้จะพาไปดูสถานะต่างๆ และหน้าตาของเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม มีการเปลี่ยนแปลงไปอย่างไร มีปุ่มต่างๆที่เพิ่มขึ้นมา มีเมนูหน้าตา interface เนี่ยเป็นไปอย่างไร เปลี่ยนแปลงไปอย่างไรกันบ้างนะครับ หลายท่านจะต้องเข้าไปที่เว็บนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ และเดี๋ยวผมจะ มีคลิปนะครับในการเข้าไปดูนะครับว่าแต่ละปุ่มแต่ละจุดนะครับ ตอนนี้เป็นอย่างไรและมีการอัปเดตอย่างไรไปบ้างแล้ว ไปดูคลิปนี้กันได้เลยครับ สวัสดีครับทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับล่าสุดเลยนะครับ หน้าเว็บนะครับ ดับเบิลยู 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 เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม ตอนนี้มีอยู่ สี่ ปุ่มนะครับ และเป็น สี่ สถานะในการตรวจสอบข้อมูลนะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะพาไปดูปุ่มแรกกันนะครับ ปุ่มแรกนะครับก็เป็นปุ่มที่หลายท่านเนี่ยใช้ในการลงทะเบียน และณขณะนี้ณตอนนี้นะครับ วันที่ สิบ เมษายนเนี่ยก็ยังสามารถลงทะเบียนได้อยู่นะครับ นี่ผมเข้าให้ดูนะครับ อันนี้นะครับ ถ้าเราติ๊กตรงนี้ ก็จะเป็นการกรอกข้อมูลนะครับ ที่หลายๆท่านเคยกรอกกันไปแล้ว ใครที่ยังไม่ได้กรอกข้อมูลหรืออยากจะสมัครนะครับ หรือใครที่ได้รับข้อความว่าไม่ผ่านเกณฑ์หรือ เลขอะไรบัญชีอะไรไม่ถูกต้องตรงนี้นะครับ เลขบัตรประชาชนไม่ถูกต้องแล้วเขาบอกว่าให้มาลงทะเบียนใหม่ ก็ให้มาคลิกที่ปุ่มนี้นะครับ นี่นะครับ คือปุ่มลงทะเบียนใหม่สีน้ำเงินนะครับ ดูให้ดีนะครับ หลายท่านสับสนกันไปแล้วนะครับ ไปกดยกเลิกซะ ทีนี้ก็เลยไม่ได้รับเงินแล้วนะครับ นี่นะครับ ปุ่มสีแดงนะครับ สถานะถัดไปนะครับ ก็คือ การยกเลิกการลงทะเบียนนะครับ ตรงนี้หลายๆคนก็ได้มาทำการใช้งานปุ่มนี้กันไปบ้างแล้วนะครับ ถึง สามแสน กว่ารายนะครับ แต่บางคนเนี่ย ไม่ได้ดูนะครับ อยากจะมาตรวจสอบข้อมูลนะครับว่า เราเนี่ยอยู่สถานะไหนแล้วนะครับ สถานะกำลังตรวจสอบข้อมูลหรืออย่างไร แต่มาเข้าที่ปุ่มสีแดงตรงนี้ แล้วไปกรอกข้อมูลเสร็จเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ไปกดปุ่มตรงนี้ บางทีเนี่ยตัวหนังสืออย่างเงี้ยนะครับ มันเห็นไม่ชัดเจนนะครับ ที่ที่ผมเป็นข้อสังเกตนะครับ จากเมื่อวันก่อนนะครับ นี่เขาเพิ่งจะปรับนะครับ interface นะครับ ปรับหน้าตามาใหม่เนี่ยนะครับ เนี่ยนะครับ ถ้าเราไปกดเนี่ยแล้วเรากดตรงนี้คือเรียบร้อยเลย บางคนไม่ได้ดูนะครับ เนี่ยก็กลายเป็น ไปกดยกเลิกโดยไม่ได้ตั้งใจไปนะครับ ปุ่มสีแดงนี่ถ้าใครยัง จะรอลุ้น เอส เอ็ม เอส อยู่นะครับ อย่าไปกดนะครับ ปุ่มนี้นะครับ ปุ่มถัดไปเนี่ยนะครับ ที่ท่านต้องใช้ตลอดตลอดเลยนะครับ การตรวจสอบสถานะมันจะมองไม่ค่อยเห็นนะครับ ตรงนี้เป็นข้อสังเกตนะครับของผู้ที่จัดทำระบบนะครับ เนี่ยนะครับ ปุ่มตรวจสอบสถานะเนี่ยมันเป็นสีเทาแล้วมันกลืนกับ background นะครับ เนี่ย นะครับให้คลิกไปนะครับ ถ้าอยากจะตรวจสอบว่าเราอยู่ใน อ่าอันนี้ที่เท่าไหร่แล้วนะครับลำดับการตรวจสอบข้อมูลอย่างไรแล้วนะครับ เดี๋ยวด้านหลังคลิปนี้นะครับ ก็จะมีบอกอธิบายไว้ชัดเจนนะครับ ทั้ง ห้า สถานะ ห้า ข้อความนะครับ นี่นะครับ เราก็สามารถกดตรวจสอบสถานะเราได้ว่าตอนนี้ เรา อยู่ในขั้นตอนที่เท่าไหร่แล้วนะครับ โดยการกรอกหมายเลขบัตรประชาชนแล้วก็เบอร์โทรนะครับ แล้วก็เลือกวันเดือนปีเกิดนะครับ ไอ้ตรงที่เลือกวันเดือนปีเกิดเนี่ยครับผมลองทำในมือถือนะครับ ถ้าทำในมือถือเนี่ยท่านต้องกดย้ำๆไปหน่อยนะครับ บางคนไปกดแล้วพิมพ์ข้อความเข้าไปอย่างเงี้ยนะครับ เนี่ยนะครับ ถ้าพิมพ์ข้อความเข้าไปเองอย่างเงี้ย มันคือรูปแบบมันอาจจะไม่ถูกต้องนะครับ นี่นะครับ มันต้องคลิกหรือเอานิ้วจิ้มนะครับ ถ้าเป็นมือถือนะครับ เนี่ยมันจะมีตัว pop-up ขึ้นมาให้เลือกนะครับ ก็เลือกให้ถูกต้องก่อนนะครับ เลือกปีพศก่อนอย่างนี้นะครับ เลือกปี เกิดก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยมาเลือกเดือนนะครับ สมมุติเลือกนี้ แล้วก็มันจะมีให้เลือกเดือน แล้วก็เลือกวันที่นี่ผมสมมุตินะครับ เนี่ย รูปแบบมันจะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วค่อยกดปุ่มตรวจสอบอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ อันนี้ทดลองให้ดูนะครับ บางคนกรอกไปแล้วมันกรอกไม่ถูกต้องนะครับ ก็ลองดูว่ามันมี pop-up ขึ้นมาหรือเปล่านะครับ อันนี้ก็เป็นอีกปุ่มหนึ่งนะครับ สีเหลืองนะครับ เป็นการเปลี่ยนแปลงข้อมูลในการรับเงินก็คือแก้เลขบัญชีให้ถูกต้องนะครับ ตรงนี้ถ้าใครที่ได้รับข้อความ เอส เอ็ม เอส ไปแจ้งแล้วนะครับว่าท่านเนี่ยนะครับ ต้องมาเปลี่ยนแปลงข้อมูลเลขบัญชีนี่นะครับ ก็ระบุไปแล้วพอคลิกที่ปุ่มเปลี่ยนแปลงนะครับ ปุ่มสีเหลืองเนี่ยมันก็จะไปหน้าที่ให้กรอกเลขบัญชีนะครับ ที่ถูกต้องลงไปนะครับ แต่หลายคนก็สอบถามเข้ามาว่า แก้แล้วนะครับ แต่ก็เป็นเลขบัญชีที่ผิดอีกนะครับ ตรงนี้นะครับนายเอกแนะนำนะครับ ก็ขอให้มาแก้ไขตรงนี้อีกรอบหนึ่งนะครับ น่าจะแก้ไขได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ระบบน่าจะมีการอัปเดตข้อมูลที่เราแก้ไขไปครั้งล่าสุดนั่นเองนะครับ มีหลายคนสอบถามกันมาอย่างมากมายนะครับ ว่าแก้ไปแล้วแต่เป็นเป็นตัวเลขที่ผิดอีกเนี่ยนะครับ ตรงนี้ก็ต้องทดลองดูนะครับว่าข้อมูลมันรับเข้าไปในครั้งที่สองได้หรือเปล่านะครับอ่ะตอนนี้อัปเดตล่าสุดนะครับ หน้าตาในวันที่สิบในช่วงเย็นๆเนี่ยนะครับ ก็จะมีสี่ปุ่มตรงนี้นะครับ ก็น่าจะทำความเข้าใจกันได้ไม่มากก็น้อยนะครับ ไปรับชมสาระอื่นๆนะครับ เกี่ยวกับเรื่องสถานะตรงนี้ต่อได้เลยครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับ ในคลิปการสอนนะครับ เรื่องหน้าตาเว็บไซต์จะมีการอัปเดตและเปลี่ยนแปลงไปอยู่ตลอดตลอดเกือบๆทุกวันเลยนะครับ และยิ่งไปกว่านั้นนะครับ พรุ่งนี้จะมีการส่ง เอส เอ็ม เอส บอกว่าแต่ละท่านเนี่ยนะครับ ที่อยู่ในกลุ่มก้ำกึ่งหรือกลุ่มสีเทาเนี่ยจะต้องมากรอกข้อมูลเพิ่มเติมเข้าไป เดี๋ยวน่าจะมีแถบเมนูต่างๆ ที่ให้เป็นการกรอกข้อมูลเสริมเพิ่มเติมเข้าไปเนี่ยขึ้นมาอีกอย่างแน่นอนนะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับ ข้อความที่เรากดตรวจสอบไปแล้วเนี่ยมันจะขึ้นอยู่ ห้า รูปแบบนะครับ ห้า สถานะจะต้องรู้นะครับว่าจะผ่านหรือไม่ผ่านเนี่ยก็ดูจากตรงนี้ก็ได้นะครับ ก็ต้องขอขอบพระคุณข้อมูลจากเว็บไซต์กระปุก ดอท คอม ด้วยนะครับ ได้รวบรวมข้อมูลและทำเป็นอินโฟกราฟิกนะครับ ให้พวกเราได้ดูกันอย่างง่ายๆนะครับ ตรงนี้ผมจะนำพาทุกท่านไปดูกันเลยนะครับ นี่นะครับ ตรงนี้นะครับ ถ้าคนที่ผ่านเกณฑ์เนี่ยนะครับ ก็จะได้รับ เอส เอ็ม เอส แจ้งเตือนเงินเข้าบัญชีเลยนะครับ จะมีเงินโอนเข้ามาเลยนะครับ ก็จะเป็นสีเขียวนะครับ คนที่ไม่ผ่านเกณฑ์จะเป็นสีแดงนะครับ จะได้รับ เอส เอ็ม เอส ไม่ผ่านในวันที่ เก้า เมษายนเป็นต้นไปในวันที่ สิบ เนี่ยก็มีคนได้กันไปหลายท่าน แล้วพรุ่งนี้ในวันที่ สิบเอ็ด ก็น่าจะมีคนได้รับอีกหลายคนนะครับ ถัดไปก็เป็นคนที่ก้ำกึ่งนะครับ ก็อยู่ในกลุ่มที่คุณสมบัติยังไม่ชัดเจน ตรงเนี้ยยังรอลุ้นรับ เอส เอ็ม เอส ในวันพรุ่งนี้ก็คือวันที่ สิบเอ็ด และวันที่ สิบสอง เมษายนนี้เพื่อการพิจารณาใหม่ และอาจจะมีการให้กรอกข้อมูลและเข้าไปที่เว็บไซต์กรอกข้อมูลเพิ่มเติมนั่นเองนะครับ นี่นะครับ สถานะแรกถ้าเข้าไปตรวจสอบนะครับ ก็จะมีความหมายดังนี้นะครับ มีเครื่องหมายถูกสีเขียวนะครับ บอกข้อความว่าท่านได้สิทธิตามมาตรการเยียวยา ห้าพัน บาท ตรงนี้ได้เงินเรียบร้อยแล้ว และก็โอนเงินเข้าบัญชีเรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับสถานะนี้นะครับ ถัดไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสถานะเดียวกับสถานะที่หนึ่งนะครับ ก็คือท่านได้รับสิทธิ์ตามมาตรการเยียวยา ห้าพัน บาทเช่นกัน แต่ตรงนี้เมื่อเช็คสิทธิ์แล้วนะครับ ก็ ขึ้นว่าได้เงินแต่ยังเงินยังไม่เข้า หนึ่ง สอง สาม ขึ้นว่าได้เงิน ห้าพัน บาท แต่เงินยังไม่เข้านะครับ ตรงนี้ทางธนาคารกรุงไทยก็ได้ออกมาชี้แจงแล้วนะครับ ว่าท่านเนี่ยได้เงิน ห้าพัน บาทแน่นอน แต่อาจจะได้เข้าในบัญชีเป็นรอบที่สอง ก็คือจะมีการโอนเนี่ยเข้าในวันที่ สิบเอ็ด ถึงวันที่ สิบเจ็ด หรือไม่ก็เป็นวันที่ ยี่สิบ เมษายนนี้นั่นเองนะครับ อันนี้คือได้แน่ๆ แต่รอหน่อยนะครับ สถานะถัดไปขึ้นว่าอยู่ระหว่างการปรับปรุงสถานะการลงทะเบียนของท่าน และก็มีวงเล็บไม่สามารถยกเลิกการลงทะเบียนได้ อันนี้ท่านผ่านเกณฑ์แล้ว รอเงินเข้าบัญชีอย่างเดียวนะครับ สถานะนี้ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ สถานะที่สี่นะครับ ขึ้นว่าอยู่ระหว่างการตรวจสอบ ก็ตอนนี้ก็รอการตรวจสอบข้อมูล ซึ่งมีโอกาสที่จะได้รับเงิน ห้าสิบ ห้าสิบ นะครับ มีโอกาสที่จะได้ ห้าสิบ มีโอกาสที่จะไม่ได้ ห้าสิบ นะครับ สถานะสุดท้ายนะครับ ก็ขึ้นว่าไม่สามารถทำรายการต่อไปได้นะครับ ไม่พบข้อมูลการลงทะเบียน หรือกรอกข้อมูลไม่ถูกต้องนะครับ โปรดตรวจสอบอีกครั้งนะครับ อันนี้ให้ท่านกลับไปลงทะเบียนใหม่นะครับ นี่นะครับ งวดแรกก็จะมีการจ่ายเงินออกไปเนี่ย คนละ ห้าพัน บาทเนี่ยนะครับ หนึ่งจุดสี่ ล้านคนนะครับ แบ่งเป็นวันที่ แปด เมษายน สองแสนห้าหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบเอ็ด คน วันที่ เก้า หกแสนสี่หมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยสาม คน วันที่ สิบ ห้าแสนสามพันเก้าสิบแปด คนนั่นเองนะครับ นี่นะครับ ก็น่าจะเป็นที่กระจ่างชัดกับพ่อพี่แม่ป้าทุกคนนะครับ ที่ติดตามทางช่องของนายเอกข่าวบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ สิทธิประโยชน์ของประชาชนชาวไทยทุกท่านนะครับ และก็ข่าวเกี่ยวกับทางรัฐบาลด้วยนะครับ ตรงนี้นะครับ กลุ่มอื่นๆนะครับ รออีกนิดนะครับ เดี๋ยวกำลังจะมีการพิจารณานะครับ ในเรื่องของเงินเยียวยาแน่นอน ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มของผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ กลุ่มของผู้ที่มีรายได้น้อย กลุ่มเกษตรกร กลุ่มเกษตรกรได้เคาะออกมาแล้วนะครับ ในช่วงบ่ายที่ผ่านมานะครับ อนุมัติแน่นอนนะครับ ไม่ต้องลงทะเบียนครอบครัวละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ เดี๋ยวก็รอติดตามข่าวสารกันได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้นายเอกมีสิ่งใดที่ขาดตกบกพร่องไป ก็ต้องขอกราบประทานอภัยกับทุกท่านมาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับ ฟ้าหลังฝนยังสดใสเสมอนะครับ สู้ต่อไปนะครับ อย่าท้ออย่าถอยนะครับ นายเอกเป็นกำลังใจให้นะครับ พบกันใหม่ในคลิปถัดไป สวัสดีครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามพวกเราเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ และถ้าท่านเห็นว่าคลิปข่าวสารนี้เป็นประโยชน์ ก็ฝากกดแชร์ออกไป และฝากกดไลค์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนายเอกด้วยนะครับ